สวัสดีพี่ประนวลครับ
ครับผม
พี่ประนวลอันนี้หมู่บ้านอะไร
บ้านอำปึล
อำปึลเนาะผมได้มาหาพี่ประนวลเมื่อประมาณสักพักหนึ่งแหละ ได้เอาผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็พี่ประนวลได้ซื้อไปทดสอบทดลอง แล้ววันนี้ก็ได้ผ่านมาแวะหากันอีกทีนึง
ครับ
นะครับ มาทักทายกันเป็นยังไงบ้างพี่หลังจากที่ได้ใช้
โอ้ก็ดีครับมันสวยอยู่ครับ ขึ้นเขียวมาเลยครับ
ปลูกอะไรบ้าง
ปลูกพริก แตงกวา ผักบุ้ง
ครับ
หอมแบง
หอมแบง
โอ้หลายอย่างครับ
หลายอย่าง ผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมพี่
เพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้น
เหรอ
รสชาติหวานด้วยครับ
รสชาติหวานนะครับ เห็นทักโทรไปหาผมทางไลน์ว่ามีเพื่อนๆอยากใช้ด้วยใช่ไหม
ครับ
นะครับ โทรไปทักทายกัน ก็วันนี้มาทักทายสั้นๆ ฝากถึงพี่น้องให้หน่อยพี่ เป็นยังไงบ้าง ฝากถึงพี่น้องหน่อยหลังจากใช้สั้นๆก็ได้ครับ
อ๋อ นี่ถ้าใครอยากได้ของดีก็นี่นะครับ เนี่ย ปุ๋ยชนิดนี้นะครับ
แว็คกรีน
ฉีดไปแล้ว ฉีดไปแล้วประมาณสักวันถึง2 วันเขียวขึ้นมาเลยครับ
อ่ะเร็วเห็นผลเร็ว
ผลผลิตขึ้นมา ผลผลิตก็ดีด้วยครับ
โอ้นะครับ เยี่ยมมากๆเลย
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ประนวลเนาะตอนนี้ก็ทั้งฝนทั้งร้อนสลับกันเนาะ
ว้าย
<laughs> นะครับ ก็สวัสดีมากๆครับสวัสดีขอบคุณมากๆครับ